เอามองไปจุดปล่อยท่านผู้ชมครับ ขนเริ่มลุกแล้วฮะ สี่ลำ แต่ถ้าแข่งมาเหมือนเที่ยวที่แล้ว ถือว่าแบ่งกันคนละโซน ร่องน้ำเงินนั้นมาคู่ฮะ ร่องแดงมาคู่ โอ้โห
โอ้ยนั่นเขาเอิ้นว่าเก่งใจ
เต้
อันล่องน้ำแดงกับว่ากล้าเอาไปล่าล่าพระร่วงน้ำเงินแหละเนาะ
โอเก่งใจนักภาคย่านนักภาคบ่ทัน ใช่
เขาเจ้าแข้งไปสองลำข่อยกับแข้งสองลำมาตะข่อยคือกัน
โอ้
กติทีมกันกสิว่านิสัยบ่ดี
เอาละครับ
นาฬิกาข่อยยังมาส่งเฝ้าแต่มื่อนี้บ่ายสองแล้วข้าวเดียว
บ่อยากกินข้าวตะพันนี่
หิวแน่อยู่
เอาดมไว้ซะกันนั่นกองอยู่ทั้งนานั่น บ่คันกินก็ดมไว้ นี่ละยากน้ำซุปเป็นเบาหวาน
สะกอนกระสัน
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาแล้วกับสี่แล้วก็อัดกันมาใส่น้ำแตกกระสานสารเสร็จอัดกันมาที่นี่แต่ว่าระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไม่มีการดูชั้นดูเชิงกันแล้วนี่คือเรือโบราณโบราณพี่น้องเลยใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฝันต่อฝันพี่น้องเลยอัดกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครในตอนนี้ตีคู่กันมาเป็นเส้นกันนะสี่ลำสี่ขุนพลอัดกันมาแบบที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฝันต่อฝันสายทาราแตกกระสานสารเสร็จกระดอนกระเด็นไปทั่วทิศทั่วแดนเลยทีเดียวมาดูซิว่าขุนสุวรรณเจอกับขนุนทองและก็มณีสีและก็นางพญาหงส์ขาวเริ่มจะสาวยาวสาวยาวบนบีกีกันมาที่นี่ที่ว่าไม่ยอมให้ใครออกหนีตีห่างละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็ตอนนี้ทั้งสี่แล้วตอนนี้หมีเท่าไหร่ใส่มาเขากอดคอกันมาอยู่ดูดีๆครับตอนนี้ไปยาวๆไปเรื่อยๆบอกว่าไม่เป็นไรโอ้โหใส่กันมาคู่กี่ตัวไหนหมีเท่าไหร่ใส่กันมาไม่ต้องพูดคุยเหลือทั้งสี่แล้วต้องทำว่าตอนนี้เลี้ยงหงเขาขุนสุวรรณพนีมานีใส่เจ้ายาขุนทองโอ้โหตอนนี้กระดูกทองว่ายังไงปีกันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ทั้งสี่ลำแม่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแบบว่าใส่กันมาแบบเจ๋งๆจริงๆจังๆโอ้โหไม่ยับไม่ยั้งแล้วดูสิว่าธรรมดามีเฮแต่เที่ยวนี้จะมีเฮหรือเปล่าจะแบ่งเป็นสองโซนหรือไม่เอาแล้วจะแบ่งไม่แบ่งไม่ได้เกี่ยวแล้วแซงกันมากระแทกแรงแซงนี้กระแทกแรงแซงหนีมาแล้วจ้า
เอาเลยครับมาดูซิว่าสาวน้อยหน้าหมนคนบ้านสว่างครับในนามของนางมณีศรีกำลังเปิดผายไงมันไล่บนไล่บีกับขุนสุวรรณและตอนนี้อย่าหนีไปไหนขุนสุวรรณเพราะว่านางมณีศรีไล่บนบีตีจากกระชากแหลงแสงมาชนิดที่ว่ากอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาขนุนทองก็ไม่ยอมพระองค์ขาวก็ไม่ยอมพยายามควบคู่กันมาแล้วทีเดียวเอาเลยเว้ยเอาแล้วว่าตอนนี้ดวงมาแล้วสองลำอีกสองลำกำลังลากท้ายไม่รู้ว่าใครเป็นใครเริ่มจะห้ามหันกันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราใส่กันมาเป็นขยักขยักครับโอ้โหคู่แรกก็มาก่อนส่วนคู่ที่สองก็ตามมาทีนี้ไม่ต้องพูดเลยที่กระโดดต้องกระโดดต้องกระโดดสุวรรณมณีใส่ยาขุนกระโดดต้องตัวนี้คู่อยู่ที่ขายจะดีอยู่เหลือ21จะเข้าสู่ใจใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วว่ายังไงแม่มณีศรีท่านผอ.สุริยันหายใจลึกๆเอาไว้ดมยาเอาไว้ดมหลังมดแดงเอาไว้แม่มณีศรีเบียดขึ้นมาแม่มณีศรีเบียดขึ้นมาเบียดจีขนุนทองขนุนทองเบียดขนุนทองเบียดแม่มณีศรีนี่แม่มณีศรีนี่โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตบาดข้ามค่ะอันกรรมการขาปล่อยเรือสีลำนี่พร้อมกันบ่นี่
ฝีมือ
หรือ
ฝีมือ
ว่าปล่อยผู้ละเทียสนี่
ฝี มือ
เอาคุณสุวรรณเอาคุณสุวรรณตอนนี้พาแล้วคุณสุวรรณเจิดเผยไหลแสงคุณสุวรรณบีมาคุณสุวรรณบีมาหงขาวเอาเลยคุณสุวรรณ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 โอ้ยคุณสนาน
สุดยอดครับท่านผอสุริยันฮะ สุดท้ายก็
พรว
รวดเข้า
ด
พรวด
เส้นชัย
นั่นสองลำแรกนี่เขาพวดมาบาดอีกเท่นึงนี่พรวดสองลำหลังแม่ห่วย เมียน
ฝากเสียงไปทางคณะกรรมการ อันผู้ใดเสียผู้ใดชนะกันแล้วแต่มูเจ้านั้นพอ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับพี่น้องชาวเรือครับ เรือท้องถิ่นสี่ลำครับขออนุญาตประกาศผลนิดหนึ่ง ครับได้ที่หนึ่ง ได้แก่นางมณีศรี เข้าลำดับที่สองได้แก่ เจ้าย่าขนุนทอง เข้าที่สามได้แก่ นางพญาหงส์ขาว และได้ลำดับก่อนนอน เรือขุนสุวรรณครับ ก็ไม่ตัวนี้ดังดีไปกินข้าวเอาไปน้ำก็เด้อ